กลับสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้รายการ KHR วันนี้อยู่ช่วง KHR รีวิวกันอีกเช่นเคยวันนี้ผมจะรีวิวกองกลางรับสายดุดันที่เข้าคนมากกว่าเข้าบอลได้แก่เจเนโร gattuso ในปี TT บวกห้านั่นเอง โอเคเรามาดู stat ของเจเนโร gattuso ในปี TT บวกห้ากันดีกว่านะส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดน้ำหนักเจ็ดสิบหกลูกล่างหนานะ skill move สามดาวหัดเท้าขวาห้าเท้าซ้ายสาม เอฟ พี เพียงสิบสี่เท่านั้นเองนะตัวนี้ น่าใช้จริงเลย เอฟ พี น้อยๆนะตัวนี้มันดู stat บวกห้าเลเวลห้ากันหน่อยดีกว่าเอาเด่นๆเลยเด่นๆก็มีแข็งแกร่งถึงหนึ่งร้อยห้าเลยทีเดียวนะความอึดหนึ่งร้อยสี่เข้าปะทะหนึ่งร้อยหนึ่งนะเข้าสกัดหนึ่งร้อยสองปฏิกิริยาหนึ่งร้อยหนึ่งนะดุดันหนึ่งร้อยเจ็ดแล้วก็กายภาพนี่จะเป็นการแบบว่าเล่นได้ดีหรือฟิตทุกแมตช์หรือเปล่านะหนึ่งร้อยสามเป็นทีเดียวนี้ผมก็ไม่ไม่ค่อยรู้เหมือนกันเนาะกายภาพคืออะไรอาจจะเป็นว่า ร่างกายฟิตได้ดีมั้งน่าจะอย่างนั้นนะมามาดูนิสัยกันหน่อยกว่านิสัยก็มีเข้าปะทะได้ดีแล้วก็ team player ไอ้ team player นี่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าแปลว่าอะไรนะแต่ส่วนเข้าปะทะได้ดีตัวนี้บอกเลยว่า the best มากๆเลยแค่ตัวมันแค่การเข้าสกัดรูปร่างหนาอะไรเนี่ยแล้วมี skill แบบเข้าปะทะได้ดีเนี่ยบอกเลยว่าใครที่โดนเข้าปะทะนี่มีไส้แตกกันมั่งอะนะ <laughs> โอเคเราเสร็จคร่าวๆของเจโร่ gattuso กันไปแล้วก็ไปดูไฮไลท์กันดีกว่าไป โอเคมามาดูจุดเด่นของเจโร่ gattuso ในปี TT ดีกว่านะบวกห้าตัวนี้เลยจุดเด่นอย่างแรกที่ผมเห็นเลยคือการเบียดการแย่งบอลและทำเกมสวนกลับนะตัวนี้แบบว่าสวนกลับนี่มีโอกาสได้ประตูเสมอนะเวลาแบบว่ามันตัดบอลได้ทำการสวนกลับเพราะมันเป็นตัวที่ตัดบอลแล้วมันมีความเร็ว gattuso อ่ะมันไม่เหมือน ปี เอ็น เอช ดี อ่ะ ปี เอช ดี มันไม่ค่อยมีความเร็วเลยไม่ค่อยมีใครใช้ไงแต่ปี TT เนี่ยมันมีความเร็วขึ้นมาทำให้แบบว่าเวลาเบียดกันแย่งบอลแล้วสามารถสวนกลับเนี่ยมันสามารถลากบอลขึ้นไปได้นะ gattuso แต่เรื่องการเลี้ยงบอลนี่อย่าให้มันเลี้ยงมากเท่าไหร่เพราะมันเลี้ยงบอลไม่ค่อยดีถ้าจะใครเอาไปเลี้ยงนี่บอกเลยว่าก็แค่โดนแย่งบอลอย่างนี้แหละ <laughs> ถ้าไปเลี้ยงนี่ผมแนะนำว่าอย่าเลี้ยงนานเกินไปเพราะ gattuso เป็นตัวที่มันเลี้ยงบอลไม่ดีแล้วจะโดนแย่งบอลได้ง่ายบอลมันเลี้ยงบอลไม่ติดเท้าแล้วก็อาจจะโดนเบียดแย่งบอลไปแบบว่ามาหมาปูปูได้ส่วนเรื่องการเข้าปะทะนี่ gattuso ผมบอกเลยว่าตัวนี้ the best มากๆเลยนะมันเบียดเหมือนพวกว่าวิเอล่าเปอร์ตีประมาณเนี้ยแต่มันจะเข้าบอลได้หนักกว่าวิเอล่ากับเปอร์ตีที่ผมสังเกตมานะเจนโร gattuso เป็นเข้าบอลแบบว่ามันมันเข้าทีก็คือคู่ต่อสู้จะไปต่อไม่ได้แล้วหรือแบบว่าเข้าทีแล้วเสียทรงเลยประมาณนั้นนะจังหวะนี้เติมมายิงอย่างกระเยี่ยวส่วนลูกยิงนี่อย่าไปหวังอะไรมากสำหรับ gattuso นะมันยิงไม่ไม่ดีเท่าไหร่แต่เรื่องลูกแบบว่าเบียดแย่งบอลเนี่ยผมให้มันเลยสิบเต็มสิบนะส่วนลูกอื่นนี่ก็ ลูกพวกลูกหม่งก็อย่าไปหวังอะไรมากเพราะมันตัวไม่สูงมากไงมาดูจังหวะนี้ลูกเบียด gattuso ตามตูดมาตามไม่ทันแล้วเบียดก็ให้ครับกินหญ้าเป็นไงอร่อยไหมสนามนี้ <laughs> มันเบียดนึกว่าผมนึกว่าโดนจุดโทษนะจังหวะเมื่อกี้มันเบียดโอ้โหจังหวะนี้เตะเข้าให้เป็นไงล่ะอย่ามาสู้นะ gattuso นะเว้ยดุดันร้อยเจ็ดโหดจัดประหยัดจริง ตัวนี้มาโอมา ส่งให้ gattuso gattuso เติมมา gattuso เปิดให้ลูกกุลิตกุลิตโขกเข้าไปโล่งๆครับตีเสมอช่วงท้ายนาทีที่เก้าสิบนะดราม่าสงันจังหวะนี้ gattuso มาแล้ว gattuso เบียดเข้าให้เสียทรงเลยทีเดียวครับบอกเลยว่า gattuso นี่ผมใช้มานี่ให้เข้าจากด้านข้างเท่านั้นนะเวลาเข้าบอลถ้าไปเข้าด้านหลังนี่มันจะไปเกาะหลังเขาไม่เป็นหาอะไรมันไม่เหมือนพวกเวียร่ากับเปอร์ตีไงเวียร่าเปอร์ตีพวกมันขายาวใช่ไหมเวลามันเข้าบอลจากด้านหลังเนี่ยมันสามารถแหย่ขาไปได้ส่วน gattuso ไม่ใช่ไง เป็นแบบว่าพอขามันสั้นมันแหย่ไม่ได้มันก็ไปเกาะหลังเขาผมแนะนำว่าเล่น gattuso นี่ให้เข้าจากด้านข้างเท่านั้นนะเพราะถ้าเข้าจากด้านหลังนี่แม่ง ไปเกาะหลังเขาเป็นแบบว่าพวกเด็กขอส่วนบุญแค่นั้นเนี่ยไม่มีอะไรหรอกถ้าเจอตัวใหญ่นะแต่ถ้าเจอนักเตะตัวเล็กนี่ก็ระวังหน่อยแล้วกันในกรอบเขตโทษนะเพราะมันเบียดแบบว่าล้มกิ้งเลยทีเดียวนะ gattuso ตัวนี้จังหวะนี้ยิง อย่าหวังเลย <laughs> ลูกยิงนี่หวังยากดูจังหวะนี้ gattuso เดี๋ยวบอลมาซัดด้วยขวา ลูกนี้ยังสวยครับชนขาแล้วเด้งเข้าเส้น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 โกเข้าไปครับโอ้โห ก็โอเคก็สำหรับใครที่ซื้อ gattuso มาใช้ผมแนะนำว่าให้มี ซี ดี เอ็ม ทั้งสองตัวนะเพราะ gattuso เป็นตัวที่ชอบเติมเกมไงใครมี ซี ดี เอ็ม แค่ตัวเดียวให้ gattuso ยืนตัวเดียวอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้เกมรับเรารั่วได้ไงเพราะเวลาอย่างน้อยถ้ามี ซี ดี เอ็ม ทั้งสองตัวเนี่ย gattuso มันเติมอย่างน้อยก็มี ซี ดี เอ็ม ให้รอรับอีกสักตัวหนึ่งเวลาโดนสวนกลับประมาณนี้นะ gattuso คอยแบบว่าวิ่งไล่บอลวิ่งป่วนประมาณนี้ gattuso ค่อนข้างทำได้ดีเลยจังหวะนี้ gattuso เสียบล้มไปหนึ่งตัวไม่ตายยังลุกขึ้นมาได้ ซ้ำไปอีกตัวจานไม่เป่าตั้งแต่แรกไปมันตายสองตัวไปเลยไงจาน <laughs> จังหวะนี้บอกเลยว่า gattuso หัวร้อนก็มาดูจังหวะนี้กันเลยเป็นจังหวะสุดท้ายของคลิปนี้กันแล้วจังหวะนี้ตอเลส ส่งให้ลูกลิตกุลิตหักมากุลิตยิงตอเลสตอเลสยังได้บุตอเลสฉกต่อหน้ามายิงเข้าไปไม่เหลือขี้ครับ จังหวะนี้ตอเลสฉกมาต่อหน้าทีเดียวเลิฟยาชินถึงก็เวอร์เดียวชกบอลไม่โดนในจังหวะนี้นาทีที่เก้าสิบด้วยนำสองหนึ่งโอ้โหดราม่าจริงแมตช์นี้ผมบอกเลยฉกบอลต่อหน้าแล้วตอเลสก็ยิงเข้าไปไม่เหลือขี้ครับฟอนนาโดตอเลส โอเคก็จบแล้วสำหรับการรีวิวเจเนโร gattuso ใน ปี TT บวกห้าก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแบบว่านานๆทำทีสำหรับการทำรีวิวผมไม่ค่อยมีเวลามากในตอนนี้ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะนานๆลงคลิปทีก็ช่วงนี้ค่อนข้างจะยุ่งๆอยู่เหมือนกันนะก็พยายามจะทำคลิปลงให้มากๆเยอะๆแล้วกันนะสำหรับคนที่รอการรีวิวหรือการทำคลิปต่างๆนะก็โอเคสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ Yeah.